ความทุกข์ของผู้ที่ปฏิบัติธรรม ผู้ปฏิบัติธรรมที่เป็นฆราวาส เมื่อปฏิบัติสมถะวิปัสสนากรรมฐานไปได้สักระยะหนึ่ง อาจพบว่า ตนเองยิ่งปฏิบัติ แทนที่จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ กลับมีแต่ความทุกข์ใจ ที่เป็นแบบนี้เพราะอะไร ให้รู้ไว้เลยนะครับว่า มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นในการปฏิบัตินั่นเองครับ เพราะการปฏิบัติธรรมในทางพุทธศาสนา หากว่าปฏิบัติถูกทางแล้ว เราจะสามารถสังเกตได้เอง รู้ได้เอง ก็คือความสุขของเราจะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ความดีงาม ความมั่นคงของจิตของคุณธรรม ก็จะมีอยู่ในตัวของผู้ที่ปฏิบัติธรรม ตามแนวทางที่ถูกต้องนะครับ พระพรหมคุณาภรณ์ ปอ.ประยุตโต ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า จุดมุ่งหมายของพระพุทธศาสนา คือภาวะไร้ทุกข์ ไม่มีการเกิดขึ้นแห่งทุกข์อีกต่อไป ระหว่างปฏิบัตินั้น ความทุกข์ก็จะค่อยๆน้อยลงน้อยลง และความสุขก็จะเพิ่มมากขึ้น มากขึ้นไปเรื่อยๆ มีผู้ปฏิบัติธรรมหลายท่าน มีความไม่แน่ใจ ว่าจะบรรลุธรรมตามที่ตนเองได้หวังไว้ได้ เนื่องจากการใช้ชีวิตประจำวัน ยังต้องมีหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบ และยังมีเรื่องของครอบครัวอีก จึงเข้าใจว่าการปฏิบัติเพื่อที่จะให้บรรลุธรรมนั้น ไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ ถ้าหากว่าเรายังไม่ได้ออกบวช จึงเกิดความกังวลกวาย ไม่อยากอยู่ในเพศของฆราวาส อยากมีเวลาปฏิบัติมากๆ หรืออยากปฏิบัติธรรมในเพศของนักบวช สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดความทุกข์ และทำให้การปฏิบัติไม่ได้ผลอีกด้วย ความจริงแล้ว ไม่ว่าเราจะอยู่ในเพศใด ก็สามารถปฏิบัติธรรมได้ โดยปฏิบัติให้เหมาะกับหน้าที่และความรับผิดชอบของเรา ที่มีอยู่ในขณะนั้น ผู้ที่ปฏิบัติธรรมแม้เป็นฆราวาส ก็ไม่ควรที่จะกังวลไปว่า เพศของตนจะเป็นอุปสรรค ขัดขวางในการปฏิบัติธรรม เพียงแต่การปฏิบัติของเราต้องทำให้สอดคล้องกับชีวิตความเป็นอยู่ในปัจจุบัน ปฏิบัติธรรมโดยไม่มีความย่อท้อ ก็จะค่อยๆบรรลุธรรมไปได้เองครับ แล้วนอกจากนี้แล้ว ยังมีสาเหตุอะไร ที่ทำให้ผู้ปฏิบัติธรรม ยิ่งปฏิบัติกลับยิ่งทุกข์อีกล่ะครับ เรามาลองสังเกตดูนิสัยของแต่ละคนดูนะครับ บางคนมีนิสัยที่รักความสงบ เมื่อเวลาที่ทำสมาธิจนจิตสงบแล้ว ก็จะมีความรู้สึกว่าเป็นสุขอย่างมาก แต่พอความสงบหายไป ทำเท่าไหร่ความสงบก็ไม่กลับมา จึงเกิดความรู้สึกทุกข์ขึ้นมาทันที บางครั้งกลุ้มใจมากยิ่งกว่าคนที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมด้วยซ้ำ ในทำนองเดียวกัน บางคนเกลียดเสียงรบกวนในขณะนั่งสมาธิ พอได้ยินเสียงโทรศัพท์ดัง หรือมีเสียงคนคุยกันขณะนั่งสมาธิ ก็จะรู้สึกหงุดหงิดมาก จึงเพ่งโทษและพุ่งความโกรธไปที่เสียงเหล่านั้น ทั้งๆที่มันก็ไม่ได้ดังอะไรมากเลย ถ้าเรามาพิจารณาดูให้ดีนะครับ ลักษณะแบบนี้ เสียงที่ดังนั้นมันไม่ได้เป็นปัญหา ปัญหาก็คือ ความรู้สึกเกลียดเสียงนั้นต่างหากที่เป็นปัญหา ลักษณะเช่นนี้ถ้าเราจะเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆแล้ว ก็ไม่ต่างอะไรกับลิงที่เกลียดกะปิ หากว่ากะปิเปื้อนมือของลิง มันจะเอามือนั้นถูกับหินหรือเปลือกไม้ จนเกิดแผลเลือดไหลซิบๆ ถามว่าอะไรทำให้ลิงเป็นแผล กะปิใช่หรือเปล่า เปล่าเลย ความเกลียดกะปิในใจของลิงต่างหาก ที่เป็นต้นเหตุทำให้มือของมันเป็นแผล และปัญหาที่สำคัญของผู้ที่ปฏิบัติธรรมจำนวนมากเลยนะครับ ก็คือความฟุ้งซ่าน หรือความเครียด เมื่อเกิดความฟุ้งซ่าน หรือเกิดมีความเครียดขึ้นมา จึงทำให้เป็นทุกข์ใจ แต่ความจริงแล้ว ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ความฟุ้งซ่าน หรือว่าความเครียดของเรา แต่อยู่ที่ความรู้สึกเกลียดที่เรามีต่ออาการเหล่านั้นต่างหาก ถ้าหากเรามองว่ามันเป็นธรรมดาของใจ หรือเราวางใจให้เป็นกลางต่ออาการเหล่านั้น ความทุกข์ใจในสิ่งเหล่านั้นก็จะลดลงไป ยิ่งเราไปเกลียดมันมากเท่าไหร่ หรือต้องการให้มันหายไป มันก็ยิ่งจะเป็นศัตรูกับเรา หาทางก่อกวนเราไม่เลิก แต่เมื่อไหร่ที่เรายอมรับมัน มันก็จะกลายเป็นมิตรกับเรา รบกวนเราน้อยลง แล้วก็จะหายไปในเวลาไม่นาน จะเห็นกันแล้วนะครับว่า สิ่งที่ผู้ปฏิบัติธรรมมักจะพลาดไป ก็คือตกหลุมพรางความรู้สึกของตนเอง จากการที่คาดหวังในการปฏิบัติ ถ้าทำไม่ได้ตามที่หวังไว้ หรือมีสิ่งที่ทำให้เราไม่พอใจ เข้ามากระทบ แล้วเราไม่รู้จักการวางใจ ทำให้เราเกิดความรู้สึกเกลียด โมโห หรือหงุดหงิด ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นตัวการทำให้เรามีความทุกข์มากขึ้นนั่นเองครับ แล้วเราควรจะทำอย่างไร การปฏิบัติธรรมนั้น ถ้าทำอย่างถูกต้องแล้ว จิตใจจะรู้สึกเบาสบาย ไม่มีความอึดอัดใจอย่างเด็ดขาด ถ้าเกิดความอึดอัดขึ้นมา ย่อมหมายความว่า การปฏิบัติของเราอาจจะทำผิดทาง การปฏิบัติธรรมนั้น ถ้าเราจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ ก็จะเหมือนกับกระบวนการลดน้ำหนักของเราแหละครับ มันจะต้องทำให้ครบทุกด้าน เช่นถ้าเราจะลดน้ำหนัก สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ ควบคุมปริมาณอาหาร เลือกอาหารที่จะรับประทาน และออกกำลังกาย มันต้องทำให้ครบทั้งสามอย่าง และทำไปพร้อมๆกันด้วย ไม่ใช่เลือกทำเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะถ้าทำเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง มันจะไม่ได้ผล หรือถ้าหากว่ามันได้ผล มันก็ได้ไม่เต็มที่ การปฏิบัติธรรมนั้นก็คล้ายกันครับ คือใช้หลักว่าต้องทำให้ครบทุกมิติ ซึ่งจะประกอบไปด้วย มิติแรก ก็คือตัวศรัทธา ศรัทธาในที่นี้ต้องเป็นสัมมาทิฏฐินะครับ ศรัทธาในสิ่งที่ถูกต้อง อันนี้จะต้องมีมากพอ เราก็ต้องหาอุบาย เพื่อให้เรามีศรัทธาเพิ่มขึ้น เช่นหาหนังสือประวัติของครูบาอาจารย์มาอ่าน ตั้งเป้าหมายว่า เราจะลดละความโลภ ความโกรธ ความหลง ฝึกความมีเมตตา ศึกษาเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด จนมั่นใจว่า ชาตินี้ชาติหน้ามีจริง นิพพานมีจริง เชื่อในกฎแห่งกรรมว่ามีผลจริง และมั่นใจว่า ถ้าเราปฏิบัติอย่างถูกต้องตรงธรรม เราก็จะสามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ในชาตินี้ได้ ถ้าหากว่าเราหมดความลังเลสงสัย จิตก็พัฒนาได้เร็วขึ้นอีกมากเลยครับ มิติที่สองก็คือทาน เราต้องทำให้พอเพียง เพราะถ้าเราไม่สนใจที่จะทำทานเลย เราก็จะเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่น ละวางไม่เป็น สละอะไรก็ไม่ได้ การที่เราจะไปถึงจุดที่รู้จักคำว่าเพียงพอ มันก็ยากขึ้น พระพุทธเจ้าท่านให้เราทำทาน ก็เพราะว่าการทำทานช่วยให้เราเป็นคนไม่เห็นแก่ตัว คิดถึงผู้อื่น มีจิตใจโอบอ้อมอารี ซึ่งจิตใจเช่นนี้มันมีความเหมาะสมที่จะพัฒนาต่อไปได้ ทั้งทางสมถะและวิปัสสนา มิติที่สามก็คือเรื่องศีล เรื่องนี้ก็ต้องรักษาให้บริสุทธิ์นะครับ ต้องรักษาศีล โดยเน้นไปที่ใจของเราให้ได้ เรียกว่าคุมศีลตั้งแต่ที่ใจ คือเห็นผู้คนทุกคนมีความเสมอภาคกัน เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย มันเจริญพรหมวิหารสี่ให้มาก เพราะข้อนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเป็นคู่ปรับกับความโกรธ ความอาฆาต ความวู่วามทั้งหลาย ซึ่งมีความสำคัญมาก จะละเลยไม่ได้เลย ผู้ใดปฏิบัติธรรมโดยที่จิตไม่มีวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ บุคคลผู้นั้นอย่าได้หวังจะมีความก้าวหน้าในทางธรรม มิติที่สี่ก็คือสมาธิ การที่จิตของเราตั้งมั่น สามารถที่จะพิจารณาสภาวะธรรมต่างๆได้ดีนั้น ก็ต้องมีรากมีฐาน มีความสงบของจิตด้วย ถ้าสมาธิไม่มีความสำคัญแล้ว พระพุทธเจ้าคงไม่ระบุวิธีทำกรรมฐาน เพื่อสร้างกำลังของจิตจากกรรมฐานไว้มากถึง สี่สิบ วิธี ถ้าเราพบว่าตัวเองเป็นคนฟุ้งซ่านบ่อย ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ โกรธง่าย ทุกข์ง่ายจนเกินไป นั่นก็แปลว่า จิตของเรามันยังกระด้าง ก็ให้ปราบพยศมันด้วยการทำสมาธิเสียก่อน เรียกว่าใช้สมาธิเป็นเครื่องมือ ทรมานจิตให้มันเชื่องก่อน แล้วจึงทำในขั้นต่อไปครับ มิติที่ห้าก็คือวิปัสสนา เมื่อจิตเป็นสมาธิ ความฟุ้งซ่านน้อยลง สามารถกำหนดอารมณ์เป็นหนึ่งได้แล้ว จึงค่อยมาพิจารณาความจริงตามลำดับ ตรงนี้ก็เลือกเอาตามความพอใจ ทั้งกายเวทนาจิตธรรม จากที่ได้กล่าวมาข้างต้นก็จะเห็นได้ว่า ทุกอย่างมันร้อยเรียงถึงกันหมด ถ้าเราเริ่มต้นไม่ดี ปลายมันก็จะมีปัญหา ความศรัทธาไม่มี จะเอากำลังใจที่ไหนมาทำทาน มาเสียสละ ถ้าเสียสละแค่นี้ยังไม่ได้ แล้วจะเอากำลังใจที่ไหนมาถือศีล มาเจริญพรหมวิหารสี่ หากศีลไม่ถือ พรหมวิหารสี่ไม่เคยเจริญ เมื่อทำสมาธิ มันก็คอยจะมีแต่นิวรณ์ หลับตาไปก็จะมีแต่ความฟุ้งซ่าน คิดโน่นคิดนี่ เพราะมันคิดฟุ้ง พูดฟุ้ง ทำฟุ้งมาทั้งวัน อย่างนี้ก็ไม่มีทางที่จะได้สมาธิ ที่ว่าทำสมาธิกันไม่ได้ ที่ว่าฌานนั้นทำยากทำเย็น ปัญหามันก็มาจากตรงนี้แหละครับ คือศีลไม่ถือ พรหมวิหารสี่ไม่มีเพียงพอนั่นเองครับ เมื่อจิตไม่ได้สมาธิ พอไปทำวิปัสสนา มันก็เกิดความล่าช้า คือทำไปเท่าไหร่ มันก็ย่ำอยู่กับที่ ความก้าวหน้าทางธรรมก็เกิดได้น้อย ใช้ชีวิตด้วยความลืมเนื้อลืมตัวทั้งวัน เผลอส่งจิตออกนอกทางไปทั้งวัน มีผัสสะเข้ามากระทบ ก็รับรู้ได้ไม่กระจ่างชัด ลดความทุกข์ลงไปได้บ้าง ก็นิดๆหน่อยๆ แต่ไม่สามารถที่จะตัดกิเลส ก้าวสู่ความเป็นอริยบุคคลได้ ลองสังเกตได้เลยนะครับว่า คุณธรรมในศาสนาพุทธ จะไม่มีบทที่หนึ่ง บทที่สอง บทที่สาม เพราะแต่ละคนมีพื้นฐานแห่งธรรมที่ไม่เท่ากัน เราจึงจำเป็นต้องสำรวจตนเองว่า ตัวของเราอยู่ในขั้นไหน และทำไปตามขั้นตอนที่ว่ามา ไม่มีคุณธรรมใดที่เล็กน้อยจนเกินไป แม้บางคนไม่เคยเจริญวิปัสสนาเลยในชีวิต แต่เขาก็สามารถมีจิตที่เบาบาง มีเมตตาต่อบุคคลอื่นได้ ในขณะที่หลายคนเจริญวิปัสสนาอยู่เสมอ แต่กลับเป็นคนที่โกรธง่าย เครียดง่าย และเบื่อง่าย เหล่านี้แสดงให้เห็นถึงพื้นฐานที่มีมาต่างกัน เราต้องจำไว้เสมอนะครับว่า ธรรมนั้นมีลักษณะร้อยเรียงกัน ไม่ได้มีลักษณะอยู่อย่างโดดๆ ถ้าช่วงต้นทำมาไม่ดี ช่วงสองก็มีปัญหา ช่วงสามก็ไปต่อไม่ได้ ตรงนี้ต้องลองกลับไปไล่ดูนะครับว่า ส่วนไหนที่เราขาด เราก็เสริมขึ้นมา ถ้าศรัทธาเราไม่พอ เราก็หาอุบายมาเสริม ถ้าทานเราไม่พอ เราก็หมั่นทำเพิ่ม เมื่อศีลยังไม่ดี ก็ถือพรหมวิหารสี่ แล้วคุมศีลไปที่ใจของเรา จะได้ไม่ต้องอึดอัด ถ้าจิตไม่ตั้งมั่น ก็ลองฝึกทำสมาธิดู ถ้าทำวิปัสสนาแล้ว พิจารณาไม่ชัดเจน ก็ถอยหลังไปดูทีละข้อ ว่าเราขาดตรงไหน ก็เพิ่มเติมในส่วนนั้นได้เลยครับ ผมได้ไปอ่านเจอข้อความของคุณพศิน อินทรวงศ์ ได้กล่าวไว้อย่างน่าสนใจครับว่า วิปัสสนานั้นคือดอกและผล จริงอยู่ดอกผลอาจดูมีค่า สวยงาม จนใครๆอยากเอามาเป็นเจ้าของ แต่ก่อนที่จะมีดอกและผลได้ เราก็ต้องมีราก มีใบ มีกิ่ง มีลำต้น เช่นเดียวกันกับที่เราต้องมีศรัทธา มีศีล มีพรหมวิหารสี่ มีสมาธิ มีวิปัสสนา ถ้าทุกอย่างสมบูรณ์พร้อม ขอให้เชื่อมั่นได้เลยครับว่า ความก้าวหน้าในทางธรรมจะเกิดขึ้นแน่นอน จะเห็นผลภายใน เจ็ดวัน เจ็ดเดือน หรือ เจ็ดปี ไม่ผิดไปจากคำกล่าวของพระพุทธเจ้าแน่นอนครับ